EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
นั่งเงยหน้ามองแบบว่าช่อง 31 นะคะ ก็ คุณผู้ฟังจำข่าวนี้ได้ไหมคะ ที่ตอนนี้มีจำได้ป่ะตอนนี้เราจะได้ยินว่ามีคุณผู้หญิงที่ อยู่ที่คอนโดและร้องเรียนวัดนะคะ เรื่องที่วัดเนี่ยเสียงดังช่วงสวดงานพระอภิธรรมศพนะคะ ก็ คือตอนนี้ข่าวช่องวันตอนนี้เป็นภาพคุณชัชชาติบอกว่าขอถกหาทางออกระหว่างคอนโดกับวัดให้อยู่ร่วมกันนะคะ ในขณะที่ทางเจ้าอาวาสก็บอกว่าหรือจะเหลือจบเดียวจะได้เลี่ยงปัญหา คือถ้าใครเคยไปงานสวดศพจะรู้ว่ามีประมาณ4จบนะคะ ถ้าเหลือจบเดียวแล้วคนไปเลทคือยังไงวะเนี่ย 1ญาติโกโหติกาไปกันไม่ทันเลยรถมันก็ติดไม่มีใคร คือทุกคนอยากแสดงน้ำใจแล้วไปตรงนั้น แล้วฟัง4จบบางทีไปไม่ทันจบ4เลยถ้าเหลือจบเดียวจบตั้งแต่ยังไม่ได้ออกจากที่ทำงานหรือจะไปไม่ถึงเอานะคะ ส่วนชาวบ้านก็บอกว่าอยากจะให้มีการลอง ถามคนอื่นๆดูว่ายังไงนะคะ หรือคอนโดอาจจะบอกว่าจะซื้อห้องคืนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นก็มันเป็นปัญหาที่พึงเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ก่อนอื่นบางทีเราก็อาจจะลืมกันนะว่า เมื่อไหร่ที่เราจะไปซื้อสถานที่หรือไปเช่าสถานที่ที่เราอยู่เราอาจจะต้องสังเกตโดยรอบ เราอาจจะชอบ location นั้นว่าเดินทางสะดวกนู่นนี่นั่น แต่เราต้องเห็นด้วยว่ามันจะมีเงื่อนไขอะไรตามมา ถ้าเราอยู่ใกล้วัดเราต้องพึงรู้ก่อน สถานที่อะไรเงี้ย คือจะบอกว่าถ้าเราไม่นับถือศาสนาพุทธแต่เราเลยไม่รู้ว่าศาสนาแบบที่วัดนี้ประกอบไปด้วยอะไร ก็ basic คร่าวๆในแต่ละศาสนาก็คงมีการทำพิธีต่างๆ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องถามที่นิติว่า วัดข้างๆเขามีพิธีอะไรบ้างโดยเฉลี่ยทำอะไรกี่โมงกี่โมง แล้วอ้อมก็เชื่อว่าอันนี้โดยธรรมชาติที่เคยไปวัดบ้างนะคะ สวดพระอภิธรรมไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตไม่น่าใช้อัดลำโพงขนาดนั้นแล้วก็น่าจะได้ยินแค่เฉพาะในศาลาหรือดังออกมานิดหน่อยเพราะฉะนั้นเอาว่ามันก็ปรับได้โดยการปิดลำโพงหรือเปิดลำโพงให้มันเบาลงใช่ไหมบางวัดไม่ได้ใช้ลำโพงเลยอะสวดอภิธรรมศพก็คือ สวดเป็นเสียงพระเปล่าๆไม่ผ่านไมค์ก็ยังมีนะคะก็หนึ่งเรื่องถ้าวัดนั้นไม่ได้จัดคอนเสิร์ตโป้งชึ่งเสียงดังแบบมีคนไปจัดงานมหรสพ ก็ไม่น่ามีอะไรมากแต่บางทีมันก็เป็นไปได้ว่าคนเรา มีความอึดอัดเวลาได้ยินอะไร เสียงแบบเนี้ยมันทำให้เขามีปัญหากับการได้ยินก็เป็นไปได้อีกนะคะก็คงจะต้องหารือกันแหละหาแนวทางที่จะอยู่ร่วมกันแต่ ก่อนอื่นถ้าเราจะไปอยู่ตรงไหนบางทีเราก็ต้องมองให้เห็นด้วยแหละค่ะว่า แถวนั้นมีอะไร แล้วถ้าไม่เอาใจไปจดจ่อกับมันมากอ่ะ มันก็พอลุ้นนะพุทธฟังจะบอกว่าพูดได้สิไม่เคยอยู่ แหมไม่อยากจะเล่าว่าอยู่ตรงไหนมาบ้างบางทีได้ยินซะจนแบบตาลอยๆแต่พอเราไม่ concentrate กับมันแล้วอยู่กับปัจจุบันที่เราทำบางทีเสียงนั้นก็เป็นแค่เสียงเสียงหนึ่งที่เราไม่ได้มีอารมณ์นะคะคุณผู้ฟังลองสังเกตดูก็แล้วกันค่อยๆฝึกค่ะไม่ได้บอกว่าต้องทำได้แต่ถ้าทำได้ทำใจได้สบายขึ้นเยอะนะคะ เจอกันพรุ่งนี้เหมือนเดิมค่ะ บ่าย 3 สวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ